สวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ เราอยู่ใน ID พี่บัต NoBodyX นะครับ วันนี้ผมจะมา พา พี่บัตของเราขึ้นดวลเรียลไทม์แต้ม 2,800 นะครับ โอเค มาครับมาถึงผมไม่ได้เปิดก่อนเลย เพราะเขาไม่เลือกโซนิกมานะ stun ใครดีนะ stun ไปข้างล่างแล้วกัน ไปครับจังหวะนี้ติด stun ไหมโอเค ติดอย่างสวยงามครับผม ไปครับยิงแถวล่างแล้วกัน เขาโลเฮลไฟเฟรมมานะ เขาอยู่สีฟ้าแท้ๆ แต่ว่าเขาไม่ได้เลือกโซนิกมานะครับ โอเค รับแรงกระแทกคุยุไคครับจังหวะนี้ เขาแบนจักรพรรดิเด็กนะ โอเค พายุคลั่งมาครับปึ๊บ มา แล้วแปลงร่างเป็นร่าง transform นะสำหรับอัศวินขับเคลื่อน โอเค ตีธรรมดาไปครับเกโร แล้วก็ บัวร้อยก็งัดไป หมัดเหล็กวายุไซโคนตัดฮิวกันมาครับ เอาละ วันนี้จะขึ้นได้ไหมรอมารับชมจิ้มธรรมดาไปครับ แล้วก็ transform ซิลเวอร์ครับ รับแรงกระแทก ปาดมาจังหวะนี้ โอเค ยังยืนได้ แล้วก็มีกิกกี้บัวร้อยผมระเบิดไปแล้วนะ โอ้โห มาครับ transform ซิลเวอร์ครับ เขามีตัว ชูโรงคือฟูบุกิทาซึมากิที่ทำให้ transform ซิลเวอร์นั้นได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นร่าง transform ด้วยนะ เอาละครับ turn ที่2ครับฝังสี่เงาแล้วก็บึ้มมา โอ้โห บึ้มแรงจัดๆบึ้มแรงจัดๆอย่างนี้ต้องจัด ไปครับ ระเบิดถล่มดวงดาวเป็นไง แรงไหมไม่มี damage แย่แล้ว แย่แล้ว มาถึงก็แย่เลย กลื้มมา โดน โอเค เขาไม่มีลูกไฟใช้ ยังดี ยังดี ไม่มีลูกไฟใช้ ยังดี เกโรตาย เรียบร้อย เฮลไฟเฟรมเตะธรรมดามา ปูบอม ไหวไหม ปูบอม จิ้มธรรมดามา ปูบอม รับแรงกระแทกไม่ไหว แล้ว transform ซิลเวอร์ เรียบร้อย เอื้อ มา เข้าสู่ turn ที่3อ้าว อ้าว จบกัน เขายังยืนครบอยู่เลย โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต้มเรายังชนะอีก 6 ตาก็ได้แล้ว ชนะอีก6ตาก็ได้แล้ว ดูยาวๆแล้วกันนะครับ ไปครับจังหวะนี้ เอื้อ แบนโซนิกเลยเหรอ จริงๆอ่ะ เราแบน ถ้าอยากจบไวก็แบนโบลอนนะ อยากจบไวก็แบนโบลอน เพราะเราจะเล่นเลือกโซนิกมาเปิดก่อน เฮ้ย เก็บดวงไว้สุดท้ายเลยไหม เก็บดวงไว้สุดท้ายดีกว่า เราแบนโบลอสไปแล้ว เราเก็บดวงไว้สุดท้ายก็ได้ แต่จริงๆอ่ะ คอปที่น่าสนใจก็คือฝั่งนู้นแบนด้วง เฮ้ย สวยนี่ แบนจักรพรรดิเด็กหรือเฮลไฟเฟรมดีวะเนี่ย จบไวก็แบนเฮลไฟเฟรมครับ อ่ะ แบนเฮลไฟเฟรมแล้วกัน โอเคเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วเราได้บาคุซันด้วยนะเขากลัวคอ เขาน่าจะใช้คอปูบอม นะครับ โอเค แล้วก็เกรวิน เดี๋ยวนะ จักรพรรดิเด็กจริงๆต้องเลือกจักรพรรดิเด็ก โอเคเลือกจักรพรรดิเด็กก็ได้คอปที่น่าสนใจก็คือเขาแบน ด้วงครับแล้วผมก็แบน โบลอส ถ้าผมอยู่ฝั่งสีฟ้านะ มันจะเป็นอะไรที่โกงมากๆ โอเค อ้าวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เอ้ยเขาแบนโซนิกเหรอ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยไม่เป็นไรเรามีสตัน ขอเกโลเขาคอปูบอมอันนี้แย่แล้ว เอาเปลี่ยนเป็น HP โอเคลุยครับ ฮะฝั่งนู้นเปิดก่อน2ตัว โอเค ระเบิดที่บาบอมมาเบิ่ม เรียบฮะ เรียบฮะ เกวินไล่เตะแล้วด้วงครับมาเลยครับ งัดมาจังหวะนี้ <laughs> ผมว่าอย่าเพิ่งอ่านเลยดีกว่า แพ้อะไรล่ะแพ้อะไรล่ะจังหวะนี้ แพ้อะไรล่ะนี่ไงเกวินได้สตันไงแพ้อะไรล่ะ เมื่อกี้เราตัดคลิปทำไมเนี่ยคิดว่าจะแพ้เหรอ <laughs> คิดว่าจะแพ้เหรอฮะ คิดว่าจะแพ้เหรอ สะท้อนกลับมาตายหมด แน่นอน แบก <sighs> ครับหงลูกไฟอาวุธ3ดาวด้วยนะบึ้มมา เฮ้อ ชิบะไล่ตี1ที2ทียังยืนได้โอเค โอเคโอลอสปาบมาจังหวะนี้ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาฮิวแต่ว่าเดี๋ยวโดนสวนเดี๋ยวด้วงผมสวนคืนกลับไป เดี๋ยวด้วงผมสวนคืนเฮ้ยยังยืนได้โอเคมาดวนสวนคูณบาป แตก ต่อไปมีบาคูซันมีบาคูซัน มีบาคูซัน เดี๋ยวนะเอาอันนี้ไปก่อน หงลูกไฟกลิ้มมา บาคูซันสับ <laughs> ตายแน่นอนตัวเองเนี่ยตายอึช เอื้อสะท้อนแล้วอชูล่า ระบำข้างพินาศ โอเคโอ้โหชนะพอดีเฮ้ยเกือบแพ้ มาชนะไปตาหนึ่งแล้วลุยกันต่อ แบนโซนิกอีกแล้ว แบนด้วงแล้วกันน่ารำคาญ โอเคมาเราเลือกคอปปกติเลย คอปปกติที่เราใช้กัน ขอแค่อีก4ตาเท่านั้น ขอแค่อีก4ตาเท่านั้น มาครับแบนอะไร โอ้ยต้องแบนเกวินมาล่ะ ให้เขาใช้คอเกโลไปเลยมา ปึ๊บมาคอเกโลปะทะคอเกโล มันจะเหลี่ยมเราไหมวะ มันจะเหลี่ยมเราไหม มันก็ใช้คอไอ้นี่ได้อยู่นะเขาก็ใช้คอปู่บอมได้อยู่นะ มาอยากให้ตายไวๆก็ต้องแบนหมาครับ จัดไปครับ มาเกโลปะทะเกโลเรามีบาคุซันด้วย โอเค ตามนี้ลุยลุยเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ขอแค่4ตาเท่านั้น เฮ้ยจักรพรรดิเด็กเขาเปิดก่อนว่ะ มาดิครับ มาเลยรับแรงกระแทก บึ้มมาชิบะบอม 390,000 ดู damage ไว้นะ 390,000 ดูว่าเราจะทำ damage ให้เขาได้เท่าไหร่นะ 390,000 ใช่ไหมตะกี้ดูดิ บึ้มไป 530,000 530,000 มียุงแดงไล่โจมตีด้วยแล้วก็ชิบะไล่ตี2ที ระเบิดกิกี้มาแน่นอน กึมกึมมาที่1ต่อไปรับแรงกระแทก โบลอสอ้าว แพ้ยอมแพ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยยอมแพ้เร็วอย่างนี้เยี่ยมเลยมา จือ อีก4ตาอ้าวเมื่อกี้นี้ชนะ ไม่สิตาเมื่อกี้เหลือ5ตาตานี้แหละเหลือ4ตา แล้วหาคู่ต่อสู้อย่างนาน มีใคร 2,800 แล้วบ้างไหมเนี่ยน่าจะมีแล้วล่ะน่าจะมีแล้วล่ะแต่ว่าพวกที่เล่น 2,800 ไปแล้วก็คงไม่เล่นแล้วล่ะไอ้พวกที่ 2,800 ไปแล้วมันก็เล่นตั้งแต่กลางวันแล้ว อ้าวนานเลยทีนี้ โอเค 1,700 เหรอ เฮ้ยแจกแต้มให้หน่อย โอ้ยแบนปู่บอมซะด้วยเอาเรื่องเอาเรื่องมาแบนด้วง มาแบนปู่บอมเหรอ แบนปู่บอมเรายังมีราชาทะเลลึก เรายังมีราชาทะเลลึก นี่ไง จริงๆบาคุซันก็ได้นะแต่เราต้องใช้บาคุซันร่างปีศาจ อ้าวแบนคอเกโลดิครับรออะไรครับ เอาแล้วเขาจะใช้คออะไรคอซอมบี้แมนเหรอคอด็อกเตอร์จีนัสเหรอเอาจริงดิ เดี๋ยวใช้คอราชาทะเลลึกปราบแล้วกัน เราให้ นี่เลย นี่เลยนี่เลยเราเก็บ2ตัว damage ไว้สุดท้าย อุ้ยหน้ากากหวานเนาะ หน้ากากหวานมันจะยื้อเกินไปเพราะมันมีโล่ นี่ไงรับแรงกระแทกไปซะ เขาจะใช้คออะไรเนี่ยคอด็อกเตอร์จีนัทแน่เลย โอเค มา เอาโซนิกมาเลยพี่น้องแต่เขามีซอมบี้แมนแล้วนะเขาจะเอาโซนิกอีกเหรอ เขาขาดสายพลังกับนั่นแหละฮะขาดสายพลังกับสายต่อสู้เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช้โซนิกอยู่แล้ว ผมก็เอาคอราชาทะเลลึกเลเวล10ไปสู้กับเขาเลย อ่ะ มาลุย เราก็ได้ของที่เราต้องการนะส่วนฝั่งเขาก็รอรับแรงกระแทกเลยนะ เขามี Goketsu นะเอ้าเราลืมเปลี่ยน rune เอาไม่เป็นไรหรอก เราลืมเปลี่ยน rune ไม่เป็นไรหรอก โอเคมาระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลชิบะบอมไปจังหวะนี้บึ้มไป 430,000 ชิบะไล่ตี1ที2ทีกิกกี้บนรถแทบระเบิดแล้วมั้งเนี่ยมา อ้าวไม่มีลูกไฟใช้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา โอเคชิบะไล่ตี1ที2ที เกวินไล่เตะ มาครับรับแรงกระแทกโบลอสครับยิงมันเลยระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลอาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่ 420,000โอ้ my god เกวินไล่เตะโอเคเรามีลูกไฟหนึ่งลูกเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ใช้อันตีได้อีก1ตัวนะ รับแรงกระแทกอ่ะ3 4 5โอเคบึ้มไป บึ้มไปจังหวะนี้ ยังไงต่อไปเกโลอ่ะเกโลได้อันตีแล้ว วืบมาวืบมี damage มั้งวีชิป โอเคชิบะไล่ตีซอมบี้แมนสวยเลยสวยเลยสวยเลยเกวินจะได้ stun 3ตัว เกวินจะได้ stun 3ตัวสวยเลย งามงามจ้า งามงามจ้าเรียบร้อยเรียบร้อย โอเค มา เหลืออีก3ตา เหลืออีก3ตาเดี๋ยวผมต้องขับรถแหละ เดี๋ยวผมมาอัดใหม่ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มีทั้งเน็ตหลุดนะฮะ แล้วก็ลืมเปลี่ยนรูนนะครับ แล้วก็ชนะแบบงงๆ แล้วก็ <laughs> โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ